กูก็จีจีเหมือนกัน ไอ้เฮี้ยนี่ขึ้นไปข้างบนฟ้าอีกแล้วเหรอ จำหนึ่งว่ามันถามเรื่องโดนแบนกัน
เพราะถ้ามันตีกันอย่างนี้
เฮ้ย เล่าเรื่องใครโดนแบนดิ
ครับ เจ๊กจัดการเรื่องนี้ผมว่าพี่รู้ดีสุด
เสียตาม
อ่า อ่า
ไปทำอพาร์ตเมนต์แล้ว
อ่า
บ๊ายบาย
อ่าว่า
คือตั้มมันทักไปหาคนนึง
อ่า
อยู่ดีจี
อ่าฮะ
เออแล้วคนเนี้ยเขาแบบมีบั๊กอะไรอ่ะเขาแจ้งผมอยู่แล้ว
อ่า
ตลอดเวลาคือบั๊กทุกอย่างตั้งแต่ทุกอย่างเลยแจ้งตลอด
อืม
ก็คือคนดีคนนึงอ่ะ
อ่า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 
เพราะว่าอยู่ในTS เหมือนกันอะไรเงี้ย
อ่าเราไม่พูดชื่อ
แล้วก็ เขาทักมา
ขอบคุณเลิฟด้วยนะครับ โทนี่ทอนี่
ว่าพี่คนนี้เขาทักมาขอซื้อของ OC
อืม
เออจะจัดการยังไงดี
อืม
แต่มันราคา
ซื้ออะไรบ้าง ซื้อแบบไหน
ยังไม่ซื้อ
อ่า
แต่แค่ทักมาในแนวแบบว่า
อ่า
ได้ขายของไหมอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วมันก็บอกว่ามันไม่ได้ขายนะอะไรเงี้ยไปเอามาจากไหนอะไรเงี้ย
อ่า
ไม่เคยซื้อขายกับใครเลย
อ่าฮะ
มันก็แบบว่าอารมณ์แบบ มันรู้ข่าวมาจากคนชื่อบุ๊กกี้เทพคนที่โดนแบนไปก่อนนะเนี้ย
อ่า
เออที่ทักมานะที่ในแชทนะ
อ่า
แล้ว ไอเนี้ยมันก็เงียบ
อืม
เออแล้วมันก็ทักมาว่าทำไงดีอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็เลยบอกว่าตอนเนี้ย ก็คือคิดไว้อะก็คือนั่นแหละก้าวขาเข้ามาก้าวหนึ่งแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาซื้ออะไรหรืออะไร
อืม อ่า
อาจจะเป็นของข้างนอกหรือเปล่าที่บาจะขายน้ำหอมหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่อะไรอย่างนี้
อืม
เออก็เลย อ่ะ ที่บาลองถามเขาไว้หน่อยว่าเขาจะเอาอะไร
อืม อืม
เออก็ให้ชิบะอารมณ์เหมือนล่อซื้อนั่นแหละ
อืม
ก็เลยให้ชิบะถามชิบะ
อืม
ก็ถามว่าจะเอาอะไร
อืม
มันก็บอกพิษฟ้าครับ
อ่าไฟฟ้าเตรียมอาวุธ
แล้วบอกว่า แล้วบอกว่าแล้วชิบะถาม
อ่า
IC หรือ OC
อืม
มันก็ตอบว่ารู้อยู่สบู่ไทย
อืม
คือที่อะไรรู้อยู่สมุนไพร
ดีจริง ฮะคำยอดฮิตไงพี่
คำยอดฮิตรู้อยู่สบู่ไทย
คือที่อะไร
ฮะ
คืออะไรอ่ะ
มันเป็นเพลงเด็กประมาณเป็นเพลงรวมเพลง EDM ตืดๆอ่ะ
อ่า
นั่นแหละก็รู้อยู่สบู่ไทย
เออนั่นแหละ
อืม
มันก็ถามว่า 1,000 บาทได้อะไรบ้างแค่นั้นแหละก็
อ่าได้อะไรอ่า1,000 บาทได้อะไรบ้างเล่าให้กูฟังดิราคา1,000 บาทมันได้อะไรบ้าง
ไม่แค่นั้นเลยผมก็ตัดจบเลยให้ชิบะพอเลยแค่นั้นพอ
ไม่แค่นั้นเลยแล้วตัดจบเลยพี่
อ่า
นั่นแหละ
อ่า
ใช่
ไอสัตว์ลาก่อย
อืมเพราะมันซื้อของโอซีมันร้ายแรงด้วยอะ
อืม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่ายังไม่ได้ซื้อ
โดนหมดเลยครับเพราะเอ็มแบนไปหลายคนมากเลย
อืม
เพราะส่วนมากเขาจะโพสต์แบบคุยข้อความหานะทักข้อความหากันเช่นสมมติคนนี้ขายรถใช่ไหม ขายรถ1 ล้าน 1.2 ล้าน
อืม
มันจะมีพวกที่แบบว่าทักข้อความไปหา
ราคาเงินในเซิร์ฟเราตอนนี้ M แล้วเท่าไหร่พี่อยากรู้เหลือเกิน
เห็นทางที่บอก5,000ป่ะ
แสนละ500
แต่ละ500ครับ
เชี่ย
ใช่มันมีกรณีที่แบบว่าซื้อขายก็คือ
มีใช่ สองแบบใช่ไหมพี่
โพสต์ 1.2M แล้วก็ส่งข้อความไปหาว่า
อืม
รับเงินนอกไหมครับอะไรประมาณนี้เอ็มก็แบนหมดเลย โดยที่แบบไม่ได้สนใจด้วย
ถ้าโอ้ยเฮียถ้ากูขาย 5M เท่ากับกูมี25,000เลยเหรอ
ใช่พี่จะซื้อโมเดลได้เลยเอาป่ะ
อืมใช่มีเดี๋ยวนี้เขามีระบบจ้างฟาร์มแล้ว
ตัวหนึ่งนอนเนาะ ใช่
ใช่
อุ้ยแสดงว่าเงินกูมีอยู่ 3 ล้านใช่ไหมตอนนี้มูลค่ากู3
จ้างคนเข้าแก๊งมาฟาร์ม เดี๋ยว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 
ล้าน
พี่ก้าวขามากะ
เฮียกูขายได้กูขายกูได้15,000เลยสัตว์
ใช่
ใช่
ไม่แล้ว GTR ในเกมกูเท่าไหร่อ่ะไอสัตว์อาตีไปเลยตอนเนี้ย20 ล้านก็มีคนอ่ะ 20 ล้านก็มีคนซื้อไอ้เหี้ย20คูณ
ได้ตัวหนึ่งเนี่ย ตีไปเลย20 ล้านไปมี แสนหนึ่งปะ คันละแสนปะ
20 คูณเท่าไหร่วะ ไอ้5,000คูณ5,000คูณ20เชี่ย100,000ไอ้สัตว์เอ็ก
ใช่ เอาเลยไหม
พี่ทักนี่โดนเลยนะ
เฮ้ย ก้าวขามาข้างนึงแล้วนะเตรียมนะ
พี่แค่ทักเท่านั้นแหละ
โดนเลยนะ
โดนเลยนะตอนเนี้ย
เอาสิ
เพราะว่าเอ็ม
เอาสิ
แบนไปเยอะแล้ว
เอ้ยไอ้ตั้มเอ้ย จะถามว่าโหวต จะโหวตก็ไอ้เหี้ยไม่แฟร์คนที่โดนอีกไอ้สัตว์
ร้ายแรงไงพี่มันร้ายแรง
โหวตไม่ได้ครับโหวตไม่ได้ใช่
เซิร์ฟ cast เหรอ
ไม่แคส
กูกำลังคิดหาวิธีทำให้มันกลับมาอยู่เนี่ยกำลังคิดอยู่โหวตก็ไม่ได้ ก็ต้องรอปลดใบ มันปลดใบไปแล้วไม่ใช่เหรอ
หมดแล้วครับ
พี่ปลดแล้วเลย3 เดือน
ไม่มันแล้วทำไมมันโดนแดงอ๋อคือขายของ
สิ้นปีนู่นนะ มันโดนเหลืองมันโดนเหลืองโดดร่ม
อืม
แล้วก็โดนเหลืองพารถไปตอนเช้า
เออ
อืม
แต่กรณีซื้อขายของ
แล้วก็
OC คือยังไงมันก็แดงอยู่แล้วไง
อืมอืม
คือเราก็สงสารพี่แต่ว่าผิดก็คือผิดอ่ะ
อืม อืมนึกภาพอ่ะเข้าใจอันนี้เข้าใจอันนี้เข้าใจ
ใช่เพราะว่าคนเขายอมเติมกาชาเพื่อจะเอาเงินนั่นแหละ
อืมนึกภาพใช่ใช่ใช่มันไม่แฟร์คนอื่น
มัน มูลค่าต่างกันลับเลย
อืมอันนี้เข้าใจอันนี้จริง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  อ่า ทำอะไรยากครับในกรณีเนี้ยผมจะช่วยก็ถามว่าช่วยเนี่ยอ่ะช่วยคุยเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าอย่าลืมว่า ถ้าเรา อ่ะสมมตินะผมยกตัวอย่างให้ถ้าผม ให้ทุกคนโหวตนะครับอ่ะและอ่ะเราโหวตแต่ถามว่าอ้าวแล้วทำไมคนที่ปั๊มของก่อนหน้าเนี่ยไม่โหวตบ้างล่ะถูกต้องปะมันก็ไม่มีความแฟร์ที่ ที่คนจะไอ้นี่แท็กซี่ก็ไม่ได้ครับแท็กซี่ก็ไม่ได้แท็กซี่ก็ไม่ได้หนึ่งเพราะว่าเราไม่สามารถปลดกลับเข้ามาได้ นึกภาพออกไหม
คนที่โดนแท็กซี่ตอนนี้คือ3 เดือนขึ้นทั้งนั้นเลยนะที่โดนไปอะ
แท็กซี่อ่ะผมจะบอกให้ในกรณีของนครบาลนะฮะเขาติดต่อมา ตั้งแต่นานแล้วเกิน3 เดือนด้วยซ้ำ4 ถึง 5 เดือนอย่างลุงบุญส่งเขาก็ยังติดต่อเราเรื่อยๆเขาก็รอเวลาที่ได้กลับมาเล่น อันเนี้ยถึงเขาจะมาเป็นแท็กซี่อันนี้ต้องเข้าใจหน่อย นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีแบบ ขอปุ๊บเราปลดให้กลับมาเป็นแท็กซี่อันนี้ไม่ใช่นะเว้ยเขารอเกือบ3 เดือนนะเว้ย ขาดตัวตลกของเซิร์ฟมันก็ต้องทำใจอะฮะเพราะว่าถามว่ามันคือคนผิดอะ มันคือคนผิดอะแล้วเรากดเซิร์ฟเราถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ยแล้วใครจะเชื่อกฎของประเทศอะ อย่างคนโดนใช่ไหมไอบอลเคยโดนแบนไปครั้งหนึ่งใช่ไหม เคยโดนแบนไปครั้งหนึ่งไอบอลได้รับอภัยโทษเพราะว่าเคสมันไม่ได้ร้ายแรง อะไรขนาดนั้นไม่ได้แรงเหมือนปั๊มของปั๊มของ แรงที่สุดแล้วนะครับ toxic ด่าพ่อล่อแม่อันนี้ก็แรงเหมือนกัน แต่ตอนนี้ลูกกูร้องไม่หยุดเลย
สวัสดีครับ
เออ กฎคือกฎครับกฎคือกฎผิดคือผิดครับ ถามว่าลงศาลไหมลงศาลน้องเว้ยเพราะว่าน้องมันก็ตั้งใจที่จะเล่นเซิร์ฟเรา อันเนี้ยเราเข้าใจเว้ยแต่กฎมันคือกฎ อันเนี้ยเราเห็นด้วยผมก็สงสารน้องนะไอ้เหี้ยไอ้ตั้มเนี่ยเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งผมจะบอกให้เป็นคนที่น่ารักนะสุภาพนะขนาดเมียผมดูมันเมียผมยังชอบเลยอ่ะ มันสุภาพด้วย
ลาด
แต่ถามว่าช่วยอะไรได้ไหมช่วยไม่ได้ครับช่วยยากมาก ลุงถ้าไม่รอซื้อก็จะโดนมันก็โดนเหมือนกันแหละไอ้เหี้ยคนมันตั้งใจที่จะซื้อซึ่งเข้าใจน้องมันไว้ว่าอาวุธมันหาย ถูกต้องปะอาวุธมันหายมีดหายอะไรเงี้ยมันก็อยากได้มีดที่กลับมาจะกลับมาช่วยเข้าแก๊งแต่ว่าคุณก็ต้องตั้งใจฟาร์มดิ
หาเงินสิครับแบบ
คุณก็ต้องใจฟาร์มอ่ะตั้งใจ
เซินเจิ้นอะไรเงี้ย
เอา
ฟาร์ม
เซี่ยงไฮ้อะไรเงี้ย
เอา ไอเธอไปเล่นบาคาร่าครับลุงไอเธอเล่นบาคาร่าครับ
ช่วยยากซึ่งมันเป็นกฎหลักของประเทศในการปั๊มของครับ คุณอย่าลืมสิการปั๊มของนะเว้ย เอ้ยไม่ใช่การซื้อของการซื้อของคนเติมกาชามาอะ ผมจะพูดให้ เงินในการเติมกาชาของประเทศผม เกินหลักล้านฮะ ต่อเดือน อันนี้พูดตรงๆ ไม่มีอะไรปิดบัง เกินครับ แล้วไปซื้อของภายนอกแล้วคนเติมกาชาเขาจะได้อะไร ถูกต้องปะอันนี้คนที่เติมกาชาเขารู้สึกเฟลด้วย แต่ถามว่าได้กลับมาไหมได้กลับมาครับเพราะว่าผมมองว่าคนในเซิร์ฟก็ชอบไอ้ตั้มเหมือนกันโดยส่วนตัวผมก็ชอบไอ้ตั้ม ผมก็ชอบไอ้ตั้มเหมือนกันนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะได้กลับมา แหละแต่ไม่รู้ว่าตอนไหน ผมชอบมันนะผมชอบมันนะน้องมันน่ารักนะ ล่อให้กระทำความผิดไม่ได้เรียกว่าล่อคือ ที่ผมมองอ่ะ คือมันจะซื้อขายอยู่แล้วอ่ะมันจะเป็นการซื้อขายอ่ะ ต่อให้มันไม่ซื้อขายกับไอ้คนนี้มันก็ต้องไปซื้อขายกับคนอื่นเหมือนกัน ซึ่งตอนนั้นอ่ะกำลังหาอยู่ว่าจะซื้อกับใครแต่เผอิญไอ้คนที่จะไปซื้ออ่ะรู้จักกับแอดมิน เพราะส่วนมากอ่ะคนที่จะซื้อขายกันอ่ะรู้จักกับแอดมินอยู่แล้วเว้ย คือคนในเซิร์ฟอ่ะมันรู้จักแอดมินแล้วผมคิดว่าคนในเซิร์ฟอ่ะเขาก็ไม่อยากทำผิดกฎ เพราะว่าหลายๆเคสเราแบนไปจริงเราแบนไปเลยอ่ะ ซึ่งคนที่อยู่มานานอย่างเงี้ยเขาก็ไอ้นี่เขาก็รักเซิร์ฟเหมือนกันอ่ะ ไม่มีทางกลับมาอีกโลนึงได้ครับนอกจากจะโดนปลดแบนพร้อมกับคนอื่นครับผมไม่รู้ว่ามีใครโดนบ้าง แซะเซิร์ฟเหรอมันก็จะไปซีเรียสนะฮะอย่าก็ไม่อย่าซีเรียสเราถามว่าเราทำถูกไหมเราผิดไหมคุณก็มาลองมาย้อนแย้งดูนะครับคุณมาพูดดูว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่ามันผิดอ่ะมันที่ผมมองอ่ะ มันผิดอ่ะ เดี๋ยวไปประมูลครับเดี๋ยวไปประมูล เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ไม่ทันก็ไม่เป็นไรเพื่อน
เราเข้าไปคว้าเกาะไง
ไปเรียกพ่อมาด้วยกูบอกให้สัตว์
สู้ไม่สู้
ไม่มีคำว่าเป็นผู้ชายเลยเมื่อกี้กูบอกว่าแมนแมนก็คุยกันหน่อยได้นะครับ เงียบกิ๊บไอ้เหี้ย
คืออะไรพี่
มันไอสัตว์มันแบบ มึงเข้าใจไหมว่าแบบมันโอ้โหกูไม่รู้จะ
สวัสดีดีพี่แอด8หลักใกล้เฮียแล้ว8หลักใกล้เฮียแล้วจะดูไอ้ตั้มเลย
หรืออะไรอ่ะเผื่อฟ้าประทานหรืออะไรแต่เอางี้ผมมีอะไรจะบอกสมมุติถ้าทุกคนเครียดหรือว่าเล่นอะไรไม่ได้นะครับก็เกมมือถือเกมนี้ครับแฮปปี้คนเลี้ยงหมู ถ้าเกิดใครเครียดนะครับก็ไปเล่นแฮปปี้คนเลี้ยงหมูกันได้
สงสารมันว่ะไอ้เหี้ย
หาตังค์ได้ด้วยนะครับแฮปปี้คนเลี้ยงหมู
ไอ้เหี้ยเองพวกมึงไม่สงสารเหรอเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่หรอกครับไม่ลง
สงสารดิพี่แต่ทำไงได้อะ
เออดูดิไอ้เหี้ย
เฮียคือแบบผมก็ ไอ้เฮียผมก็เศร้าเว้ย ผมพูดตรงๆผมก็แบบ
Sound muted.
เนี่ยมันแบบเข้าใจปะ คือแต่ผมก็ยังไม่ได้ซื้อนะแต่คือผมก็ยังไม่ได้ซื้อผมพูดนะแต่คือผมก็ยังไม่ได้ซื้อผมพูดจริงเนี่ย
ดีไง <laughs> คุณอยากได้อะไรบ้างครับเพชรฟ้าเม็ดละเท่าไหร่บอกมาเลยอันนี้หมายถึง OC หรือ IC รู้อยู่สบู่ไทย <laughs> รู้อยู่สบู่ไทยเท่าไหร่ดีลองเสนอมาได้ปะก็ขายเลทที่เคยขายไม่เคยขายนี่ครั้งแรกลองเสนอมาเอางี้1,000โอ้ยตามไอ้เฮียเอ้ยมึงอยู่ดีๆก็ได้ปะหวะไอ้สัตว์ไอ้เฮียมึงก็อยู่ดีๆได้ปะ ไอ้สัตว์ ไอ้เฮียมึงก็อยู่ดีๆได้ปะวะไอ้สัตว์มึงไปหาขอของในเมืองเนี้ยเขาก็ให้มึงแล้วเว้ยไอ้เฮีย จริงๆไอ้สัตว์ เออมึงยังไม่ได้เขียนว่า IOC นี่ไอ้เฮียใช่ป่ะมึงยังไม่เขียนว่า OC ดิมึงก็เขียนไปดิ IC นะครับ1,000ได้อะไรบ้างเออไอ้เฮียมึงก็เขียนไปดิเดี๋ยวแก้ข่าวหน่อยไอ้สัตว์ เออมึงไม่ได้เขียนว่า OC ไอ้สัตว์ เนี่ยมึงเขียนเป็น IC ดิ
1,000 ได้ใบครับ
<laughs> เอาไม่อันนี้หาวิธีช่วยมันอยู่กูก็หาวิธีช่วยมันอยู่ไอ้สัตว์หาทางช่วยอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย กูหาทางช่วยอยู่เนี่ยกำลังคิดอยู่ <laughs> แชทแม่งไปปัด
ผมเนี่ยอย่างที่บอกอันนี้เตะกันเลยนะมันส้นตีนครับอย่างเงี้ย
โพสอะไรอยู่แล้วแต่ถ้าได้โพสทีก็ฮาทีอะแต่ถ้าไม่ได้โพสก็คือมันก็ไม่ค่อยฮา
พี่ตีพี่ฟังผมมันเป็นเงินในไอซีฟัง
เป็นฟ้า1,000ไงอาจจะแบบคุยนอกโลก
ไอ้ที่ใครจะไป
ใช่
เพราะราคาต่ำ
จะเป็น
ใช่
ใช่ไหมเพราะในเกมจะโดนแทงใช่ไหมพี่ตั้ม
ไม่ได้ซื้อ
จริงไอ้เหี้ยแค่ปรึกษาเฉยๆ
ยังไม่ได้ซื้อ
ตายอ่ะไปตั้มตีอะไอ้เหี้ย
เรื่องเงินในเกม
แต่มึงอ่ะ
แปลกๆ
มันเป็นเด็กโง่